สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่ง ที่เขียนมาเล่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับน้องๆและพี่ๆทั้งหลายที่มีพ่อแม่มีแม่อยู่ต่างประเทศ และก็พามาต่างประเทศเพื่อมาหาผัวให้ลูกสาวตัวเอง น้องเขาเล่าให้ฟังว่า ผัวใหม่ของแม่ คือผัวเก่าของหนู เรื่องมีอยู่ว่าน้องคนนี้อยู่ประเทศไทย ส่วนแม่เขาแต่งงานมากับฝรั่ง ด้วยความที่เออพอน้องเขาโตแล้วก็ผิดหวังกับความรักมากมาย ก็อันก็มันก็ไม่มีใครจริงใจอะนะก็ก็เลยแม่ก็เลยอยากให้ลูกมีผัวฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศด้วยกัน เพราะว่ามีลูกสาวคนเดียว ตอนนี้ก็ทำเรื่องให้มาทำเรื่องให้มาก็มามาด้วยกันเออว่าประมาณสามเดือนมาอยู่สามเดือนเนี่ยก็ติดต่อฝรั่งคนนู้นให้คนนี้ให้มันก็ยังไม่มีใครถูกใจ แต่ก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ที่ถูกใจลูกสาวเราแล้วก็ถูกใจลูกสาวคือถูกใจน้องเขาเนี่ยแล้วก็บอกกับแม่ว่า เออลูกเธอหาแฟนได้หรือยัง แม่ก็เลยบอกว่ายังไม่ได้เขาบอกว่าจะทำความรู้จักกับฉันก่อนไหมแล้วก็เออทำความรู้จักกันก่อนแล้วถ้าเกิดว่าลูกเธอพอใจฉันหรือว่าฉันพอใจลูกเธอเราฉันก็สามารถแต่งงานกับลูกสาวเธอได้ เพราะว่าฝรั่งคนนี้เป็นฝรั่งที่อยู่ข้างบ้านเออแม่เขาเองแล้วคราวนี้ฝรั่งคนนี้เขาก็ไม่ได้เคยแต่งงานมาก่อนแต่เป็นฝรั่งที่มีอายุพอสมควรซึ่งน้องเขาเนี่ยก็อายุยังน้อยแต่ด้วยความที่หาไม่ได้อะทุกคนมาถึงต่างประเทศไม่ใช่ว่าจะหาฝรั่งได้ง่ายๆบางคนบอกว่าอุ้ยเออไปอยู่ต่างประเทศหาผัวฝรั่งให้หน่อยขนาดเดินทางมาที่เนี่ยมาหาผัวฝรั่งอะบางคนยังไม่ได้มาสามรอบสี่รอบไม่ได้ก็มีน้องเขาเนี่ยก็เดินทางมาสามเดือนก็ไม่ได้ก็กลับไปเออเพื่อนบ้านก็ถามว่าเออได้หรือยังถ้ายังไม่ได้เออติดต่อกับฉันได้นะอย่างนั้นเนี่ยฉันก็อยากมีเมียไทยแต่ว่าสำหรับฉันคือเขาก็เด็กเด็กนั่นแหละแต่ก็แล้วแต่เธอแล้วกันก็คราวนี้แม่ก็เลยแบบไปคุยกับลูกสาวเห็นเออน้าคนนั้นไหมคือเขาก็รุ่นราวคราวเดียวกับแม่เออเขารุ่นราวคราวเดียวกับแม่เห็นไหมเขาอ่ะสนใจลูกนะเออถ้าเกิดว่าหนูอยากมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คือแต่งงานไปก่อนก็คนไทยเนาะก็จะเหมือนก็จะคล้ายๆกันหลายๆคนก็จะพูดกับลูกแบบนี้ก็แต่งงานไปก่อนถ้าอยู่ไม่ได้ก็เลิกกันไปเราก็มีวีซ่าอยู่ที่นี่แล้วเราก็สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้แล้วก็คิดแบบนี้คราวนี้ถึงเวลาที่น้องเขาก็แบบตัดสินใจอ่ะจริงๆก็อยากมาอยู่ต่างประเทศกับแม่นั่นแหละอืมเพราะว่าอยู่ประเทศไทยมันก็ช้ำอกช้ำใจช้ำรักแล้วก็งานการก็ไม่ได้มีทำเป็นเรื่องเป็นราวก็กะว่าเออถ้ามาอยู่กับแม่เออเราก็มาหางานที่นี่ทำแล้วก็อยู่ใกล้แม่ด้วยเออคือไม่ต้องห่างแม่เพราะว่าญาติพี่น้องทางประเทศไทยมันก็ห่างๆกันหลังจากเออหลังตาตากับยายจากไปก็ไม่มีใครก็น้องเขาก็อยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้เพราะพี่ป้าน้าอาอะไรก็ เขาก็อยู่ครอบครัวเขาเราไม่ได้ไปอยู่กับเขาฉะนั้นน้องก็บอกว่าเอองั้นก็ดีเหมือนกันแม่ก็เชื่อฟังแม่เนาะเพราะจริงๆแล้วน้องเขาก็เคยมีคู่มาแล้วอยู่ประเทศไทยอ่ะ ก็อกหักช้ำรักตามภาษาวัยรุ่นทั่วไปนั่นแหละ คราวนี้พอมาแล้วมันก็หาแฟนไม่ได้ไงทุกคนก็จำเป็นต้องเอาคนนี้แหละอืมก็มาทำความรู้จักกันอะไรกันผู้ชายก็ให้เกียรติดีนะผู้ชายนิสัยดีให้เกียรติดีแล้วก็ก็เลยตกลงกันว่าเอองั้นก็จะแต่งงานกับคนนี้แหละนะ เออเพราะว่าฝรั่งคนนี้เขาจะแต่งงานด้วยแต่คนอื่นๆที่น้องไปทำความรู้จักกับเขาน่ะ เขาแค่อยากได้คู่ไปนอนฟรีเฉยๆไม่ได้อยากเออ ไม่ได้อยากที่ว่าจะ เออจะแต่งงานกับเราหรืออะไรก็ไม่ได้อยากงั้นมีแต่เนี่ยผู้ชายคนเนี้ยที่รุ่นเดียวกับแม่นี่แหละที่อยากแต่งงานกับเราน้องเขาก็เลยแต่งงานด้วยก็อยู่ด้วยกันแต่งงานกันอะไรกันก็ใช้ชีวิตแบบว่าคือมันไม่ได้มาจากความรักพื้นฐานมันไม่ได้มาจากความรักทุกคนน้องเขาบอกพื้นฐานของหนูไม่ได้มาจากกับความรักแต่เออพ่อใหญ่เนี่ยแกเป็นคนดี ก็แกก็มีเมตตากับหนูดีกับหนูทุกอย่างนั่นแหละแต่หนูสำหรับหนูใจหนูมันก็ไม่ได้รักแล้วหนูก็คือผู้หญิงไทยคนนึงที่อายุยังน้อยหนูก็ยังอยากไปดื่มสังสรรค์ไปพบปะเพื่อนฝูงซึ่งไลฟ์สไตล์มันคนละอย่างกัน ก็ส่วนพ่อใหญ่เนี่ยก็อยากจะให้อยู่แต่บ้าน ให้อยู่แต่บ้านคืออยากไปทำงานเขาให้ไปนะแต่ว่าไม่ชอบให้ไปสังสรรค์กับเพื่อนไปดื่มกับเพื่อนหรือไปอะไรไม่ชอบซึ่งเราอายุยังน้อยเราก็อยากเป็นในสิ่งที่เราเป็นเราก็อยากจะไปเที่ยวเทคไปเที่ยวดิสโก้ไปเที่ยวเอ่อ ตามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่ว่าวัยรุ่นเขาไปกันเราก็อยากไป แต่แฟนไม่ให้ไปเพราะไม่อยากให้เราเป็นแบบนั้นอยากให้เราอยู่บ้านอยากให้เราใช้ชีวิตตามสไตล์ของเขาฉะนั้นการอยู่ด้วยกันมันก็มีทะเลาะกันอะไรกันน้องเขาก็ไปทำงาน แต่ว่าสังคมของน้องเขากับสังคมของสามีที่บ้านมันก็คนละสังคมกัน เราอย่าลืมว่าน้องเขาเนี่ย เออมาต่างประเทศด้วยการที่แม่ติดต่อฝรั่งคนนี้ให้โดยฝรั่งคนนี้ก็คิดว่าน้องเขาเนี่ยจะเหมือนแม่เขา เพราะแม่เขาเนี่ยไม่เที่ยวไม่เออไปปาร์ตี้ที่ไหนทำแต่งานแล้วก็กลับบ้านมาดูแลครอบครัวฉะนั้นฝรั่งข้างบ้านคนนี้ที่ได้ลูกสาวไปเนี่ยก็คิดว่าลูกสาวจะเป็นเหมือนแม่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าน้องเขาอายุยังน้อยเขาก็จะมีชีวิตไลฟ์สไตล์ของเขา จนวันหนึ่งเลิกกัน เลิกกันเนี่ยคือฝรั่งเนี่ยรักน้องเขามากน้องเขาบอกพี่ฝรั่งรักหนูมากแต่หนูอ่ะ หนูไม่ได้พื้นฐานมาจากความรักแต่หนูก็ไม่เคยลืมบุญคุณเขาที่เขาอะแต่งงานกับหนูแล้วก็ทำให้หนูได้มีวีซ่าทำให้หนูหนูได้อยู่ที่นี่หนูก็ได้ทำงานเต็มเวลาเสียภาษีหนูงานหนูก็ยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ใช้ชีวิตตามสไตล์ของหนูเลยอันนี้ชีวิตเป็นของหนูแล้วก็คราวนี้น้องเขาเลิกกับแฟนก็แยกแยกไปอยู่ที่อื่นส่วนเออ แม่เนี่ยเขาอยู่กับสามีเขาแล้วตอนหลังสามีแม่เสียชีวิต ก็แม่ก็อยู่คนเดียว ก็น้องเขาก็บอก ต่างประเทศนะทุกคนไอ้เรื่องจะมาอยู่รวมกันมันจะยากเนาะก็จะเขาจะอยู่ชีวิตใครชีวิตมันก็น้องเขาก็ทำงานเสียภาษีเขาก็อยู่อีกโวนงห้องเช่าอีกอีกที่หนึ่งส่วนแม่ก็อยู่ที่หนึ่งหลังจากสามีตายแม่ก็แบบก็หงอยเหงาอ่ะส่วนผัวเก่าผัวฝรั่งคนเก่าลุงข้างบ้านเนี่ย ก็ ก็คือเสียใจไม่เลิกอ่ะเสียใจไม่เลิกเพราะว่าไม่เคยแต่งงานมาก่อนไม่เคยมีเมียมาก่อนในชีวิต เสียใจไม่เลิกที่เพราะตั้งเป้าไว้สูงว่าเออน้องเขาเนี่ยจะต้องเหมือนแม่เขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนไม่เที่ยวไม่เตร่คิดว่าอย่างนั้นจนขนาดเลิกไปแล้วแกก็ยังเสียใจไม่เลิก แกก็ยังเสียใจแกไม่มองใครเลยนะทุกคนถามว่าแกรักน้องคนนี้มากไหมแกตั้งเป้าไว้สูงมากกว่า น้องเขาบอกเขาตั้งเป้าไว้สูงมากกว่าถามว่ารักเออขนาดนั้นจนถึงขนาดว่าเออเลิกกันตั้งหลายปีทำใจไม่ได้มันก็ไม่ใช่ แต่ด้วยความที่น้องเขางานเยอะเขาก็ไปทำงานของเขาอะไรเขาไม่ได้สนใจไง แล้วเออแม่ก็ก็ยังอยู่ที่เดิม วันหนึ่งกลับไปบ้าน ก็ไปเจอแม่กับลุงคนเนี้ย นั่งดื่มกาแฟกันที่บ้านแม่ก็น้องเขาก็ทักทายตามภาษานั่นแหละเพราะว่ามันก็เป็นเขาเป็นคนข้างบ้านกันน้องเขาไม่รู้นะคะว่าสามีเก่าเขาอะเป็นแฟนใหม่ของแม่ คือด้วยความเหงาหรือความที่ปลอบอกปลอบใจกันหรือหรือยังไงไม่เข้าใจน้องเขาบอกว่าแม่กับผู้ชายคนเนี้ย เขาใช้ชีวิตเป็นแฟนกันโดยที่น้องเขาไม่รู้ไปครั้งแรกน้องเขาไปเจอแม่กับฝรั่งคนนี้นั่งดื่มกาแฟกันน้องเขาก็ทักทายปกติธรรมดา เออก็ถามแม่เป็นยังไงบ้างแม่ก็บอกอ๋อสบายดียังเสียใจอยู่ไหมที่เอ่อที่เอ่อแฟนจากไปแล้วหรืออะไรก็ไปปลอบใจแม่เนาะแม่บอกอ๋อไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่ได้ฉันอยู่ของฉันได้ เออคราวนี้ มีวันหนึ่งน้องเขากลับมาโดยไม่ได้นัดกับแม่ก่อนธรรมดาฝรั่งเนี่ยอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราจะมาหาใครเราจะต้องนัดก่อนแต่วันนั้นน่ะบังเอิญผ่านมา ผ่านมาเออก็เย็นแล้วมืดแล้วแหละก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มก็เออแวะหาแม่ซะหน่อย ขับรถผ่านมาก็แวะหาแม่ซะหน่อย สรุปแล้ว แม่ไม่อยู่ แม่แม่ เออไปกดกิ่งเท่าไหร่แม่ก็ไม่เปิดก็โทรหาแม่แม่อยู่ที่ไหนเออแม่ก็บอก อ๋ออยู่แถวนี้แหละแต่แม่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนก็ลูกก็เอ้าแม่หนูมาหาแม่นะเนี่ยซื้อของมาฝากแม่ด้วยอะไรเงี้ยคือ ความลับมันก็แตกอะ แม่ก็เปิดประตูห้องมาจาก เออห้องผัวเก่าของน้องเขา น้องเขาเลยเต้ยอ้าวทำไมเอาแม่อยู่ที่นี่เหรอความลับเลยแตกแม่ก็เลยบอกว่าเออคือเราอะ เข้าใจกันแล้วเราก็เป็นแฟนกันถามว่าน้องเขาบอกว่าพี่หนูเสียใจไหมหนูไม่ได้เสียใจพี่ว่าเออแม่ทำไมเอาเออผัวเก่าหนูอะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกหนูคือ เขาคงชอบแม่หนูมาตั้งแต่ แรกแล้ว เพราะในความรู้สึกของเขาของฝรั่งคนนี้เขาอยากได้ผู้หญิงแบบแม่แบบแม่หนูแล้วแต่งงานมาเขาก็อยากให้หนูเป็นแบบแม่หนูแต่หนูเป็นให้เขาไม่ได้ เราไม่เข้าใจกันหนูก็เลยเลิกกันและคราวนี้พอเลิกกันไปพอพอสามีแม่จากไปเขา ก็เลยเข้ามาในชีวิตแม่ แล้วเขาก็เป็นคนดีด้วยถามว่าหนูจะโกรธหนูโกรธไหมหนูไม่ได้โกรธเลยแต่หนูอยากจะเล่าให้ฟังว่าแต่แม่ไม่สามารถกลับไปประเทศไทยได้เพราะว่า ญาติพี่น้องทางประเทศไทยรับไม่ได้ที่แม่ไปมีอะไรหรือว่าไปเป็นแฟนกับ ผัวเก่าของหนูแต่สำหรับต่างประเทศอ่ะมันเป็นเรื่องปกติหนูแค่มาเล่าให้พี่ฟังว่าแม่หนูเออเมียเออ ผัวใหม่ของแม่หนูเป็นผัวเก่าของหนู สังคมไทยรับไม่ได้คือเวลาไปหาญาติไปประเทศไทยเนี่ยไปหาญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็รับไม่ได้อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาไม่อยากให้พาไปที่บ้านแม่จึงใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศและเวลาไปประเทศไทยก็จะไม่แวะหาญาติพี่น้องเลยอันนี้นะพี่จะบอกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วอะสังคมฝรั่งอะสังฝรั่งอะเขาไม่ค่อยไปหาญาติพี่น้องก็หรอกชีวิตใครชีวิตมันอย่างที่หนูพูดแล้วถูกแล้ว เออเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้โกรธแม่เขานะคะที่แม่เขาไปได้กับสามีเก่าเขาเพียงแต่เขาก็ตะขิดตะขวงใจนิดนึงเท่านั้นเองแต่ คนที่เป็นมากที่สุดแล้วก็รับไม่ได้มากที่สุดคือญาติพี่น้องทางประเทศไทย รับไม่ได้ว่าเวลาพาไปไปประเทศไทยเนี่ยมันก็จะไปกินเลี้ยงรวมญาติกันอะไรกันก็ไม่สามารถที่จะไปรวมญาติได้เพราะว่า ญาติพี่น้องรับไม่ได้ที่ผัวใหม่แม่เป็นผัวเก่าเรา เพราะว่าเราก็เคยพาไปงานรวมญาติกันมาก่อนแล้วอยู่ๆตอนหลังพอเลิกกับเราไปพ่อเราเอ่อสามีแม่จากไปแม่จะพาผู้ชายคนนี้ไปกินเลี้ยงร่วมไปในฐานะแฟนใหม่ซึ่งคนไทยรับไม่ได้หนูก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องของหนูถามว่ามันเป็นผิดมันผิดไหมสำหรับต่างประเทศไม่ผิดแต่สำหรับคนไทยมันเป็นเรื่องที่ว่าไม่สมควรที่จะเอาลูกเขยมาทำผัวถึงแม้ว่าลูกเขยเนี่ย จะเลิกกับลูกสาวเราไปแล้วก็ตาม ก็จริงๆแล้วถามว่าเรื่องนี้มันผิดไหมมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกอันนี้น้องเขามาแชร์เรื่องของเขาให้ฟังเฉยๆแชร์ให้ฟังเฉยๆว่าการที่แม่เขาไปได้กับอันนั้นน่ะกับผัวเก่าเขาน่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องผิดเสมอไปเพราะบางคนบอกว่าโอ๊ยสำหรับคนไทยเนี่ยจะคิดว่าโอ๊ยทำไมทำอย่างนี้เออเป็นเรื่องน่าอับอายขายขี้หน้า มันเป็นเรื่องที่ เข้าใจกันระหว่างคนสองคนและคนที่ไม่เดือดร้อนเลยคือ ลูกสาวน้องเขาบอกหนูไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยพี่แต่เพียงแต่หนูก็ไม่กล้าพาแม่หรือว่าไม่กล้าไปเที่ยวกับแม่เพราะว่าไปประเทศไทยกับแม่เพราะเวลาหนูไปเจอเพื่อนเจอฝูงหนูไม่รู้จะพูดอย่างไรเพราะว่าสังคมไทยกับสังคมต่างประเทศมันต่างกันก็น้องเขามาแชร์เรื่องเขาแบบนี้แบบนี้จริงๆแล้ว สมควรหรือไม่อ่ะน้องๆคิดว่ายังไงสมควรหรือไม่แต่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เข้าใจกันแต่สังคมไทยอ่ะน้องเขาก็ไม่สามารถเออไป holiday กับแม่ กับผัวเก่าของตัวเองได้แล้วก็ไม่สามารถจะไปกินเลี้ยงรวมญาติเวลาไปประเทศไทยทีก็ทำไม่ได้เพราะอับอายญาติพี่น้องแล้วก็ส่วนน้องเขาจะไปเที่ยวกับแม่แล้วก็เออไปเจอเพื่อนเจอฝูงก็ไม่ได้เพราะน้องเขาก็อายเพื่อนอีกเนี่ยที่แม่ได้กับผัวเก่าเขาเอาเอ๊ะเรื่องนี้มันยังไงกันเนี่ยมันจะสม แต่อยู่ต่างประเทศน้องบอกหนูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะเพียงแต่พอเข้าไปสังคมไทยไปอยู่ไปประเทศไทย เราต้องทำตัวเองแบบนึงเพราะว่า คนรอบข้างเรารับการกระทำนี้ไม่ได้แต่จริงๆอยู่ต่างประเทศไม่รู้สึกอะไรเลย แค่ว่าไปประเทศไทยต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองน้องๆคนไหนว่าเรื่องนี้มันเออแม่ผิดไหมหรือว่าน้องเขาผิดไหมหรือว่าญาติพี่น้องผิดไหมที่รับไม่ได้น้องๆคิดว่าอย่างไรคะ แล้วเข้ามาคอมเมนต์กันนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาเล่าเรื่องใหม่เรื่องของน้องหลายๆคนที่พี่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้คุยเรื่องของหนูเลยหนูเอาเรื่องมาเล่าเดี๋ยวค่อยๆใจเย็นๆนะคะพี่จะพยายามหาเวลาเอาเรื่องของน้องๆที่เขียนมาเล่าให้พี่ฟังจะมาเล่าให้ครบทุกคนนะ แล้วรอกันหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า